ตอนนี้เนี่ยค่าเงินทั่วโลกกำลังประสบปัญหากับการอ่อนตัวนะครับ ทองคำเองก็ทำ all time high หรือว่า Bitcoin เองก็ทำ all time high จุดสูงสุดใหม่ในหลาย ๆ สกุลเงินแล้วนะฮะ เกิดอะไรขึ้นครับ อีกทรัพย์สินตัวหนึ่งที่ยังน่าจะลังลุ้นต่อไปได้ก็คือตัวแร่เงินครับ ต่อไปแร่เงินอาจจะดีดแรงขึ้นในรอบ สิบ ปีก็เป็นไปได้นะ เกิดอะไรในคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณอสังหาเราคือเพื่อนกันครับในคลิปนี้คุยเรื่องของทองทองเงินเงินครับมีเงินเขาว่าเป็นน้องมีทองเขาว่าเป็นพี่นะครับแต่อนาคตต่อไปเนี่ยก็ไม่แน่ซะแล้วนะครับเพราะว่ามีการรายงานจากทาง ซี เอ็น บี ซี นักวิเคราะห์เนี่ยบอกว่าแร่เงินนะครับอยู่ในเวลาที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าไม่แน่ครับในอนาคตต่อจากนี้เนี่ยอาจจะ outperform หรือว่าราคาเนี่ยทำได้ดีได้ดีกว่าทองคำซะด้วยนะครับทำแตะจุดสูงสุดใหม่ในรอบ สิบ ปีอาจจะเป็นไปครับต้องบอกเลยว่าแร่ทองกับแร่เงินนี่นะครับก็เรียกว่าอยู่กับโลกของเรามาหลายพันปีเลยนะฮะถูกใช้ในหลายยุคหลายสมัยครับบ้านเราเนี่ยก็มีคำพูดที่ว่ามีเงินนับเป็นน้องมีทองนับเป็นพี่แต่สิ่งที่คนจะคุ้นๆและก็เข้าใจตรงนั้นคือมันสามารถรักษาความมั่งคั่งได้แล้วก็ราคาเนี่ยเติบโตได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเกิดการเกิดเงินเฟ้อในหลายๆพื้นที่หรือแม้กระทั่งค่าเงินเสื่อมค่าอะไรแบบนี้ก็เลยเป็นตัวช่วยประกันวิกฤตการณ์ทางการเงินได้ดีตัวหนึ่งเลยฮะปัจจุบันนะครับอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าเมื่อเทียบกับเงินสกุลอื่นๆนะครับอย่างเช่นสกุลเงินบาทไทยก็เช่นเดียวกันครับก็เป็นเล่นไปนะครับไปไปมาๆเนี่ยเงินบาทไทยอยู่ประมาณสามสิบหกบาทต่อหนึ่งดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วทำให้ล่าสุดเนี่ยบิตคอยน์เนี่ยทำจุดสูงสุดใหม่นะครับในสกุลเงินบาทไทยไปแล้วด้วยครับซึ่งตัวทองคำเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะทำจุดสูงสุดใหม่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาททั้งที่ทองคำในสกุลดอลลาร์ยังไม่ได้ all time high เลยนะครับซึ่งปัจจัยหนึ่งทำให้เงินบาทของเราเนี่ยอ่อนขนาดนี้ก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของบ้านเราเนี่ยฮะต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาครับทำให้ค่าเงินของเราเนี่ยอ่อนไปตามนะครับเพราะว่ามีเม็ดเงินที่ไหลออกไปข้างนอกซึ่งหลายคนเนี่ยก็มองว่าประเทศไทยเราควรจะลดดอกเบี้ยหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อเราเนี่ยก็ลดลงมามหาศาลแล้วอีกครั้งก็มองเศรษฐกิจไทยไม่ค่อยจะสู้ดีนะถ้าดอกเบี้ยสูงแบบนี้นี่นะครับก็ทำให้แหมเราก็ไปกันต่อยากนะครับแต่ว่าทางอาจารย์อมรเทพครับจาก ซี ไอ เอ็ม บี ที เนี่ยชี้บอกว่าดอกเบี้ยนะครับไม่ใช่ยารักษาโรคถึงแม้จะลดดอกเบี้ยตามที่ว่าก็ตามเนี่ยมันก็ไม่ได้แก้ได้นะครับไปไปมาอาจจะส่งผลร้ายในฝั่งของตัวค่าเงินซะด้วยซ้ำครับกล่าวคือดอกเบี้ยไทยวันนี้เนี่ยนะฮะก็ถือว่าน้อยกว่าที่อื่นอยู่แล้วถ้าลดอีกเนี่ยแหมจะได้เห็นเงินบาทไทยอ่อนยวบหนักกว่านี้อาจจะแตะไปถึงสี่สิบบาทก็ได้ ซึ่งในทางกลับกันจะทำให้พวกทรัพย์สินต่างๆนานานะครับเช่นทองคำ silver หรือบิตคอยน์ในสกุลเงินบาทราคาเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองครับนอกจากเป็นฝั่งของตัวทองคำเนี่ยจะมีบทบาทในมุมของ personal finance นะครับที่บุคคลเนี่ยเก็บเอาไว้สะสมความมั่งคั่งส่วนตัว มันจะมีบทบาทในเวทีการเงินโลกด้วยนะครับธนาคารกลางต่างๆเนี่ยก็เก็บสะสมทองคำเอาไว้ ในกรณีเนี่ยเป็นทุนสำรองแทนเงินดอลลาร์นะแล้วก็ล่าสุดนะครับการที่ลดทอนการถือดอลลาร์เนี่ยก็มีมากขึ้นอีกด้วยนะทาง ยู เอ อี นี่นะครับก็ทำการสร้างระบบ payment system ขึ้นมานะครับเป็นการขยายขยายนะครับไปทางของปากีสถานนะอินเดียแล้วก็ทางจีนครับกล่าวคือลดการเทรดการค้าขายกันด้วยสกุลดอลลาร์นั่นแหละฮะซึ่ง ยู เอ อี เนี่ยก็เป็นสมาชิกหนึ่งในกลุ่มของ บริกส์ นะครับที่มีรัสเซียกับจีนเนี่ยเป็นผู้นำครับและกลุ่มกลุ่มนี้เนี่ยก็ค่อนข้างชื่นชอบทองคำเป็นอย่างมากด้วยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับในขณะที่นักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยก็มองว่าทองคำอาจจะ break all time high ไป สองพันสองร้อย นะครับอย่างเช่น Citibank ก็มองไป สามพัน เหรียญเนี่ยด้วยผลต่างๆนานานะครับแต่มีอีกหนึ่งปัจจัยนะครับหนึ่งทรัพย์สินหนึ่งก็คือตัวแร่เงินนั่นเองนะที่คนหลายคนเนี่ยอาจจะมองข้ามนะครับว่ากันว่าอาจจะดีดแรงกว่าใครก็ว่าได้ครับอย่างที่คนรู้ว่าทองคำเนี่ยนะครับถึงแม้จะมีรายเติบโตสูงขึ้นก็จริงนะแต่ในมุมของอุตสาหกรรมเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้ทองคำในอุตสาหกรรมเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่เราก็จะมาเก็งกำไรสะสมรักษาความมั่งคั่งแต่ไม่ได้เอาไปใช้นะครับแต่แร่เงินเนี่ยเอาไปใช้ครับตอนนี้เนี่ยมี demand นะครับการใช้งานแร่เงินเนี่ยเติบโตขึ้นมากนะครับทั้งอุตสาหกรรมเกี่ยวกับไฟฟ้า อี วี เองก็ตามเซมิคอนดักเตอร์เองก็ตามพอได้เงินในไฟฟ้าได้ค่อนข้างดีครับซึ่งในปี สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับแร่เงินเนี่ยมีปริมาณความต้องการนะครับเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดสอง พันล้านออนซ์เลยทีเดียวนะครับในหลายๆอุตสาหกรรมด้วยกันนะอย่างเช่นพวก sustainability นะครับการยั่งยืนพวกไฟฟงไฟฟ้าหรือว่ารวมถึงตัว jewelry ด้วยนะครับซึ่งชัดเจนนะครับว่าตัวอุตสาหกรรมใหม่ๆที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกเนี่ยเช่น อี เอส จี พลังสะอาดเนี่ยมันก็จะมีแร่เงินเข้าไปเอี่ยวด้วยนะครับและตัวเลข หนึ่งจุดสอง พันล้านออนซ์นี่นะฮะถือว่าเป็นสูงสุดอันดับสองเป็นบริการเลยนะครับก็เลยมองกันว่าอาจจะดีดแรงก็ได้ครับจากนี้ฮะก็น่าสนใจนะครับเพราะ demand ที่เข้ามาเนี่ยมันเอาไปผลิตในอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับโซลาร์เซลล์นะฮะเครื่องประดับแล้วก็พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักๆที่กำลังเติบโตเลยทีเดียวนะครับจากการรายงานของสถาบันซิลเวอร์นี่นะครับเขาบอกว่าความต้องการด้านเป็นเครื่องเงินหรือว่าเป็นเครื่องประดับเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับโดยเฉพาะ demand เพิ่มขึ้นจากทางอินเดียนั่นเองครับเอาจริงๆถ้าใครติดตามก็จะรู้อยู่แล้วว่าอินเดียเนี่ยก็ชอบทองคำมากนะครับมีการนำเข้าทองคำอย่างหนักจนประเทศเนี่ยขาดดุลทางการค้าเลยนะครับอันนี้มันจะว่าเงินสกุลของเขาเนี่ยนะมันก็แบบไม่ค่อยได้เข้มแข็งเท่าไหร่มีการเฟ้อเยอะนะครับรวมถึงการอ่อนค่าเยอะด้วยคนอินเดียเนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าต่างๆนาเกี่ยวกับการถือครองทองคำเนี่ยเช่นภาษีนี่นะครับก็ยินดีจ่ายครับดังนั้นเนี่ยทองคำในอินเดียจะมีราคาที่แพงกว่าที่อื่นนะฮะเพราะต้องโดนภาษีด้วยแต่นั่นก็ยังหยุดให้อินเดียซื้อทองคำไม่ได้แล้วก็ต่อไปอาจจะเป็นตัวแร่เงินด้วยนะครับมี demand เพิ่มขึ้นสูงชัดเจนครับอย่างที่บอกไปครับว่ามีเงินนับว่าเป็นน้องมีทองนับว่าเป็นพี่บางครั้งมันก็มี correlation นะครับหรือว่าการเคลื่อนไหวของราคาคล้ายๆกัน ถ้าทองมีปัญหานักเงินก็พอได้ ราคาขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้ถือไปถือมามันก็คล้ายๆกันนะฮะปัจจุบันนะครับทั้งแร่ทองคำแล้วก็แร่เงินเนี่ยประสบปัญหาเดียวกันนั่นคือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่สูงจากสหรัฐอเมริกานะครับก็จะทำให้กดดันนะฮะราคาสินค้าโภคภัณฑ์เหล่านี้ครับอันเป็นว่าการถือครองพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้มีการปันผลผลิดอกออกผลอะไรเนาะมันก็จะเป็นแบบว่าถือไปเพื่อให้ราคามันขึ้นอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ามันก็ดูมีความน่าสนใจน้อยกว่าการที่เข้าไปถือพวกพันธบัตรรัฐบาลที่ให้ผลตอบแทนสูงถึงราว สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่นักวิเคราะห์เนี่ยก็ยังมองนะครับว่าตัวเลขแบบนี้เนี่ยนะครับที่จะให้ดอกเบี้ยสูงขึ้นไปต่อๆเนี่ยมันคงจะไม่ได้นานสักเท่าไหร่แล้วในไม่ช้านะครับทางเฟดเองเนี่ยก็ต้องทำการลดดอกเบี้ยและการลดดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดทางนะครับให้เกิดขาขึ้นครั้งใหม่ของสินค้าโภคภัณฑ์เช่น silver แล้วก็ตัวทองคำด้วยครับเอาจริงๆหากมองเรื่องของความโดดเด่นเรื่องของทองคำกับ silver นะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบทองคำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็เข้าใจว่า silver เนี่ยก็มีราคาที่ผันแปรไปตามทองคำเช่นเดียวกันซึ่งในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่ทองคำดีดแรงๆนะครับแต่ช่วงนั้นต้องบอกเลยว่าราคา silver หรือว่าแร่เงินเนี่ยนะฮะเติบโตเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากกว่าทองคำครับหรือพูดเป็นนัยๆว่าเวลาที่เกิดความ bull run แบบรอบใหญ่ๆนี่นะครับ silver เนี่ยนะฮะจะ outperform ตัวทองคำครับก็เพราะว่าด้วยราคามันไม่แพงแล้วก็เข้าถึงง่ายนะครับแล้วพอมันขึ้นจริงๆมันอาจจะเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะครับไม่ได้แปลว่า silver แพงกว่าทองคำนะแต่ผมว่าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย silver มันเติบโตได้ดีครับนั่นก็หมายว่าถ้าทองคำขึ้นเดี๋ยว silver ก็ขึ้นด้วยและส่วนใหญ่ silver จะขึ้นในอัตราส่วนนะครับเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่านั่นเองและด้วยความที่ทาง silver นี่นะครับมันมีความอ่อนไหวทางเศรษฐกิจมากกว่านะอันเนื่องมาจากว่ามันถูกใช้ในอุตสาหกรรมอย่างที่เล่าไปข้างต้นนะครับอุตสาหกรรม อี วี ไฟฟ้าพลังงานสะอาดเนี่ยถ้ามันเกิดเศรษฐกิจที่ดีมากมี demand มากเนี่ย silver อาจจะเติบโตได้ด้วยนะครับแต่ถ้ากลับกันครับเศรษฐกิจไม่ดี demand ซมๆซมเซาเนี่ยนะครับ silver อาจจะถูกกดดันให้ราคาไม่ได้วิ่งแรงเท่ากับทองคำก็ได้นะครับซึ่งทองคำเนี่ยมันทนต่อพิษเศรษฐกิจที่ผันผวนได้มากกว่าคือถ้าเกิดมีความเครียดทางเศรษฐกิจเนี่ยทองคำทำได้ดีครับเพราะคนกลัวก็เข้าทองคำครับแต่ถ้ากลับกันนี่คือว่าเศรษฐกิจดีนะครับเงินเฟ้อหนักๆนะฮะแล้วคนมี demand เข้ามาไม่แน่ silver อาจจะดีดแรงกว่าก็ได้นะและนอกเหนือจากการมีความต้องการทางอุตสาหกรรมนะครับ silver เนี่ยยังมี demand ในฝั่งของการ protect ปกป้องตัว wealth ของคนหลายคนด้วยนะครับซึ่งเข้าใจได้นะครับหลายคนฟังแล้วจะงงนิดนึงว่าทำไม silver ถึงจะไปปกป้องทำไมเขาไม่เอาทองคำล่ะครับตอนย้อนว่าเช่นชาวอียิปต์เนี่ยนะครับมีความผันผวนของค่าเงินที่มากนะซึ่งอียิปต์เองเป็นหนึ่งในประเทศที่ผันผวนมากประเทศอื่นๆเองก็หนักหน่วงเช่นเดียวกันนะครับปากีสถานสปปลาวศรีลังกาอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตัวราคาทองคำเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกนะฮะอย่างเช่นถ้าเราซื้อหนึ่งบาทเนี่ยก็ สามหมื่น บาทไทยแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นแท่งเนี่ยหนึ่งบาทมันเล็กกระจิ๋วหลิวมากเลยนะครับแล้วถ้าเป็น silver เนี่ยมันจะได้รับแบบก้อนที่ค่อนข้างใหญ่กว่านั่นเองเพราะก้อนมันใหญ่เนี่ยอาจจะกักเก็บหรือว่าสะสมทีเล็กทีน้อยทีละพันสองพันสามพันเนี่ยได้สำหรับคนที่ไม่ได้มีรายได้ที่เยอะมากนะครับจากการรายงานของทางรอยเตอร์เนี่ยบอกว่า silver is the new gold นะครับหรือว่า แร่เงินเนี่ยเป็นเหมือนทองคำยุคใหม่ก็ว่าได้ที่คนอียิปต์เนี่ยใช้ในการปกป้องความมั่งคั่งนั่นเองโดยราคาที่ทองคำเนี่ยอาจจะเอื้อมถึงยากนะครับรวมถึงประเทศของพวกเขาเนี่ยขาดแคลนตัวเงินดอลลาร์ครับถ้าเป็นคนทั่วไปอาจจะก็ถือเงินดอลลาร์ก็ได้แต่อย่างที่บอกครับการที่จะถือเงินดอลลาร์ในบางประเทศเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับวิธีการที่แบบเออเรียบง่ายนะฮะแล้วคนก็คุ้นเคยเนี่ยทองคำกับแร่เงินก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรต้องเรียกว่าย้อนกลับไปในอดีตก็ว่าได้ครับซึ่งต้องบอกว่าทองคำเนี่ยมีบทบาทกับทางชาวอียิปต์มากเหมือนกันนะครับอย่างเช่นการแต่งงานเนี่ยเขาจะมีการมอบทองคำให้แก่กันด้วยนะแต่พอทองคำแพงเนี่ยแร่เงินก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับซึ่งบ้านเราเนี่ยคงไม่ได้สัมผัสความน่ากลัวของเงินเฟ้อเท่ากับอียิปต์นะครับเพราะอียิปต์เนี่ยเงินเฟ้อระดับเขาเนี่ยสูงเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่องยาวนานครับอีกทั้งนะครับค่าเงินของเขาเนี่ยยังลดลงอย่างก้าวกระโดดด้วยนะจะได้เคยสูงถึง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับตอนนี้เนี่ยสูญเสียมูลค่าไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบ สิบ กว่าปีเลยครับซึ่งแน่นอนว่าพอราคาค่าเงินของเขาเนี่ยมันลดลงอย่างรวดเร็วเนี่ยเขาก็ต้องรีบวิ่งนะครับไปหาเงินสกุลต่างประเทศครับทำให้ราคาของเงินสกุลต่างประเทศเนี่ยมันเติบโตสูงกว่าราคาที่เราเห็นปัจจุบันอีกนะครับเพราะว่าตลาดมืดราคามันดีครับในตารางเนี่ยเงินดอลลาร์เท่ากับ สามสิบ ปอนด์อียิปต์นะครับแต่ว่าซื้อจริงๆอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับกล่าวคือซื้อแพงขึ้นกว่าในกระดาษอีก สอง เท่ากว่าครับซึ่งคนอียิปต์เนี่ยมีตัวเลขที่ค่อนข้างน่าสนใจเกี่ยวกับประชากรนะครับคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเนี่ยนะฮะหรือประมาณหนึ่งร้อยห้าล้านคนเนี่ยนะครับถูกประเมินว่าต่ำหรือใกล้เคียงกับระดับความยากจนครับก็คือเป็นคนจนนั่นแหละฮะร้อยกว่าล้านคนครับถ้าคนส่วนใหญ่ต้องพึ่งพาการรักษามูลค่าทางความมั่งคั่งผ่านพวกทองคำหรือไม่ทั้งแร่เงินเหล่านี้ครับเอาจริงก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับก็ต้องจับตาดูนะครับว่าทองคำเองจะทำจุดสูงสุดใหม่ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็แร่เงินนะฮะจะทำตัวดีดแรงกว่าทองคำอย่างที่เขาว่าจริงหรือไม่นะเพราะต้องบอกว่าในอดีตเนี่ยแร่เงินเนี่ยเคยราคาสูงไปถึง ห้าสิบ ดอลลาร์เลยนะครับตอนนี้อยู่แค่ ยี่สิบสอง เองฮะถ้ากลับไปจุดเก่าเนี่ยก็คือ หนึ่ง เท่าตัวเลยครับแต่หากมาเป็นฝั่งของตัว supply เนี่ยมันก็พูดได้ยากนะครับเพราะว่าตัวทองคำเนี่ยมีความหายากมากกว่าตัวเงินถึง แปด เท่าครับกล่าวคือทองคำขุดได้ หนึ่ง ออนซ์เนี่ยนะฮะจะขุดเงินได้ถึง แปด ออนซ์ครับเพราะว่าความขาดแคลนความหายากทองคำเนี่ยหายากกว่านะครับรวมถึงแร่เงินเนี่ยบางครั้งมันได้มาจากการขุดทองคำคือขุดทองคำนั่นแหละแต่ว่ามันได้แร่เงินมาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยความขาดแคลนจริงทองคำเนี่ยเข้มแข็งกว่าเยอะนั่นเองและการทำเหมืองหลังๆเนี่ยทำได้ยากมากนะครับล่าสุดเนี่ยทางเหมืองของอาร์เจนตินาก็ได้ถูกปิดไปอันนี้มาจากว่าเหมืองมันถล่มนะครับจะเห็นภาพว่าการที่มีเหมืองที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยนะฮะมันทำให้เกิดความแย่ด้วยการเปิดเหมืองทองคำเป็นเรื่องที่ยากขึ้นมากทำให้ทองคำเนี่ยยิ่งจะมีตัวใหม่ๆ supply ใหม่เข้ามายากขึ้นด้วยครับทั้งเรื่องของ อี ไอ เอ ทั้งเรื่องของมลพิษนะฮะแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างจะ silver จะทองคำจะบิตคอยคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับวันนี้ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะฮะในขอเวลาหนึ่งวินาทีกดติดตามช่องนี้ให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครที่จะฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับอยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับสำหรับคนที่แบบมีเครดิตอยู่แล้วนะครับทั้งประจำมีรายได้ที่มั่นคงดีอยู่แล้วเนี่ยลองมาปั้นเครดิตปั้น statement นะครับในการใช้เงินเลเวอเรจกู้อสังหาริมทรัพย์เรียกว่าถือยาวเนี่ยเติบโตนะครับรวมถึงเนี่ยมีค่าเช่ามาจ่ายอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับเรียกว่าถือนานๆเนี่ยสไตล์ผมเลยครับถ้าชอบนะ add ตามที่แอดคิมพอที่ไลค์ข้างล่างได้เลยตอนนี้เนี่ยใกล้เต็มแล้วนะครับสองวันนะขอบคุณทุกคนสุดท้ายที่ติดตามก่อนคุณด้วยก่อนเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ